มื้อนี้ได้ทั้งพริกได้ทั้งอ้อย การทำอ้อยแบบน้ำหยด นี่สวนนาเตี้ยดอนนาล่าง เพิ่นเฮ็ดไหลน้ำหยด อ้อยน้ำหยดพี่น้องนี่ นี่ระบบน้ำหยดเพิ่น น้ำมาแต่ไสนั่นนี่
น้ำบาดาลครับผม
ว่าน้ำบาดาลนั่นนี่
ครับ มาแต่น้ำบาดาล
น้ำบาดาลเห็นนั่น อ้อยนี่มันตอที่เท่าไหร่นั่น
อันนี้อ้อยยอดครับพ่อ
ฮะ
อ้อยปลูกใหม่ครับ
อ้อยนี่อ้อยปลูกใหม่ตอแรกได้พี่น้องนี่ ระบบน้ำหยดนี่ของเพิ่นสายดำเห็นนั่น เพิ่นเฮ็ดการเกษตรระบบใหม่คือระบบน้ำหยดนี่พี่น้อง สมัยก่อนเฮานี่ โอ้ ถ้าเข้าหน้าแล้งนี่ใบมันสิบ่เขียวจังซี่เด้ การปลูกอ้อยแบบน้ำหยด นี่ระบบน้ำหยดเพิ่น ท่อระบบน้ำหยดเพิ่นพี่น้อง น้ำบาดาล น้ำบาดาลเด้อนี่ อ้อยเพิ่นก็กำลังเขียวงามนี่ อ้อยเขียวงามมาก ตอแรกพี่น้อง ตอแรก คือปลูกครั้งแรกนี่แหละ เอาทางพี่นะ โอ้ ตอแรก อันนี้ได้จักเดือนละนั่นนี่
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับพ่อ ประมาณเดือนครึ่งไป เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งบ่
ครับผม
เฮ้ย น้ำมาทางพี่ นี่อ้อยได้เดือนครึ่งเด้พี่น้องนี่ งามบ่นี่ ปกติถ้าบ่มีน้ำหยดนี่ มันจะออกใบสีเหลืองๆ ก็คืออ้อยโบราณนั่นแหละ อันนี้การใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนั้นนี่
การใส่ปุ๋ยก็ไร่ละกระสอบครับ
ไร่
ไร่ละกระสอบคือให้
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีครับพ่อ ให้พร้อมตอนปลูกเลยครับ
โอ้
ก็คือว่ามันจะเป็นตู้ปลูก ใส่ไปพร้อมเลย
มันเป็นไปพร้อมเลย
แม่นครับ มันก็จะมีถังปุ๋ย
เออ
เครื่องปลูก เขาใส่เครื่องปลูก มันจะใส่ปุ๋ยเลย
ใส่เครื่องปลูกมันนี่
แม่นครับ
โอ้ ติดรถไถ
แม่นครับ
เออ แล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่บ่
ปุ๋ยได้ใส่ครับ ใส่
ใส่รองพื้นคือกัน
แม่น ใส่ ก็
นั่น
เอาเครื่องลาย
เออ
เอามาลงแล้วก็เอาเครื่อง
เอาเครื่องลาย คือเครื่องลายก็คืออยู่ตูดรถไถแบบเติ๊ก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 บ้านเฮานะพี่น้อง มันสิหมุนออก มันสิลายออกลายออกกันน่ะ เหี่ยออกเหี่ยออกไป
ครับ
เออ นี่เดือนกว่าเด้พี่น้อง งามบ่นี่ งามเด้นี่ น้ำหยด สมัยโบราณพ่อแม่เฮาปลูก มันบ่เขียวจั่งซี้ดอก เดือน 5 เดือนนี่ มันก็สิเป็นตอ
ใบมันจะห่อ
ใบมันจะห่อ ใบมันจะเหลืองเนาะ อันนี้เพิ่นก็ การปลูกเพิ่น การเตรียมดินก็คือ หนึ่ง เอาขี้ไก่โรยก่อน
ไถผานซี่ก่อนพ่อ
เออ
ไถผานซี่เสร็จแล้วก็เอาขี้ไก่มาลง แล้วก็ลาย ลายแล้วก็แป แปเสร็จแล้วก็เอาโรตารี่ปั่น เอาริปเปอร์ลงอีกเทื่อนึง ริปเปอร์ลงเสร็จแล้วก็ค่อยจั่งปลูกครับ ปลูกตามฮอยริปเปอร์เลย
บ่ได้ยกร่องเด้นี่เนาะ
บ่ได้ยกร่องครับพ่อ
โอ้ โอ้ โอ้
แต่ว่าต้องเตรียมดินให้ดีๆ จักหน่อยมันจะได้ ถ้าดินมันเป็นก้อนมันก็บ่ค่อยงอก แต่คันหม่องใดดินมัน
โอ้ มันเป็นช่องอากาศ
แม่น เป็นช่องอากาศเข้าครับ แต่หม่องใดคันดินโรตารี่ตีได้ดีๆ มันก็เกิดให้ดีอยู่ ท่อนอ้อยมันก็อยู่ได้ทนนำ แม่นบ่ได้ให้น้ำเป็นครึ่งเดือนมันก็บ่เสียเด้
โอ้ โอ้
เพราะว่ามันอากาศมันเข้าบ่ได้
อากาศมันเข้าบ่ได้
แม่นครับ
คือมันอึบพี่น้อง คือมันอึบ คืออากาศเข้าบ่ได้
ครับ
ถ้าดินเป็นก้อนมันจะเป็นฮูช่องอากาศความแห้งแล้งของอากาศมันจะเข้า
ครับ แม่น ลมมัน
นี่คือการทำเกษตรสมัยใหม่เด้พี่น้อง
แล้วก็ปลูกเลิกๆ จักหน่อย
โอ้ ปลูกเลิก
แม่น ปลูกเลิกๆ ครับ เพราะว่ามัน คันปลูกตื้นหลาย แดดช่วงเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 มันร้อนเนาะพ่อเนาะ มันก็สิเผา
มันขึ้นโคนบ่
เขาเอิ้นหยัง มันสิตายนึ่งทางในนั่นน่ะ
โอ้
แต่คันเฮาฝังลึกลงไปมันก็สิเย็น
มัน ข้างล่าง มันสิเย็น มันสิซุ่มอยู่ข้างล่าง
แม่น มันสิเย็น ท่อนอ้อยมันจะอยู่ได้ดน
โอ้ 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 โอ้
แม่นเฮาให้น้ำบ่ทันได้ก็บ่ค่อยเป็นหยัง
แม่น
ครับ
คันเพิ่นจั่งซั้น
มันเฮ็ดยาก ดินเขตนี้บ่คือดินทราย ดินทรายมันเฮ็ดง่าย มันมีความชื้นสูง ครับ
อันนี้มันเป็นดินเหนียว
แม่น อันนี้
ลูกรังเหนียว
เหนียว ดินลูกรังจังซี่นะ
เหมาะสำหรับการปลูกพวก
ครับ
กล้วยพวกนี้บ่วะ
ได้ครับ ปลูกกล้วย ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูก
แต่ว่าต้องต้องบ่ให้ขาดน้ำ
ครับ ครับผม ต้องมีน้ำเลี้ยง เฮ็ดเกษตรตอนนี้ทุกมื้อนี้มันก็ต้องมีระบบน้ำ
เออ มีแต่ระบบน้ำเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาสิคอยฝนคอยนี่มันบ่ได้
ครับผม คันคอยฝนมันก็จักฝนสิมา เพราะว่าตอนระยะหลังๆ มานี่บ้านเฮาฝนมันบ่ค่อยตกตรงตามฤดูกาล
แม่น
ครับ มันก็ต้องมีระบบน้ำรองรับ ช่วงใดฝนมาเฮาก็บ่ต้อง เฮาก็ปล่อยตามธรรมชาติ
เออ
ช่วงใดฝนบ่มาเฮาก็หยอดให้เพิ่นได้กินนำแหน่
แม่น แม่น แม่น
ให้เพิ่นได้ต่อ ไปต่อได้
นี่คืออ้อยจักไร่ล่ะนี่
พื้นนี่ 30 ครับ
โอ้ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เต้าหู้ตึงปิงพุ้นน่ะ 30 ไร่
ครับ
โอ้โห คักหลาย คักหลาย เฮ็ดแบบมืออาชีพเลยพี่น้องนี่ นั่นมันก็มีรถตัดมาตัดเห็นปะ
แม่นครับ เออ เอารถตัด เฮ็ดรองรับรถตัด
อันนี้ก็ของน้าเตี้ยดอนนาล่างเด้ ที่เก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกพริก ปลูกอ้อย มันมีบ่
มันบ่มีพ่อมีแต่ข้าวโพด
มัน ข้าวโพดอยู่ทางใด
ข้าวโพดอยู่ในดงครับ ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ เป็นข้าวโพดถอดดอกนะ
ข้าวโพดไอ้นี่บ่ ข้าวโพดไอ้เลี้ยงสัตว์บ่
บ่ครับ พวกผมจะเป็น ที่พวกผมเฮ็ดจะเป็นต้นแบบ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขา
โอ้ เขาสามารถเอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้
แม่น ก็คือว่าพวกผมจะปลูกเพื่อเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เราก็จะเอาเข้าโรงงานไปตรวจสอบความบริสุทธิ์ของเม็ด ก็จั่งสิได้เอาออกไปขายอีกเทื่อนึง พวกผมจะเป็นโต เขาเอิ้นหยัง เป็นโตต้นแบบเลยของ
โอ้
ของเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอ๋อ
แม่น อย่างสมมุติข้าวโพดหวานหรือว่าข้าวโพดแข็งอาหารสัตว์ที่เขาปลูกอยู่ตอนเนี้ย ก็คือพวกผมจะต้องเฮ็ดให้ก่อน
เออ
เฮ็ดเป็นแปลงผลิต
เฮ็ดเป็นแปลงตัวอย่างกัน
เป็นแปลงผลิตให้เขา
แปลงผลิต
แม่นครับ พอเป็นแปลงผลิตให้เขาเสร็จแล้วก็ เขาก็จั่ง
ยอมรับ
สิเอาเข้าไปโรงงานไปอบไปหยัง ก็จั่งสิค่อยได้เอามาขายให้เกษตรกรอีกเทื่อนึง
โอ้ หมู่ใส่ซองมานี่แม่นบ่
แม่น แม่น
โอ้ โอ้ นั่น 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 เห็นบ่พี่น้อง
ครับผม
เป็นเกษตรกรตัวอย่างอีหลีเด้นี่ เฮ็ดพริก เฮ็ดอ้อย เฮ็ดข้าวโพด
ครับ
หลายๆ อย่าง
ครับผม
คือเป็นต้นแบบไง คือที่เป็นสามารถก็ขาเป็นไก่ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ เออ
ครับ
เป็นพ่อแม่พันธุ์แหละ
มันจะเป็นคล้ายๆ เป็นลูกผสมเพื่อเฮ็ดให้ เขาจะเอาแม่สายพันธุ์นี้กับพ่อสายพันธุ์นี้มาผสมกัน แล้วก็จะเฮ็ดให้เขาออกมาเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ออกมา เออ ออกมาอีกสายพันธุ์หนึ่ง
แม่นครับ แม่น ตามที่ทางโรงงานต้องการ
เออ
ว่าเขาจะเอายีนตัวนี้กับยีนตัวนี้มาผสมกัน
อยู่ในดงพุ้นบ่ข้าวโพด
แม่นครับผม อยู่ใน
ไกลอยู่บ่เด้อดง
เข้าไปทางในพุ้นแหละครับ เลยเขื่อน ฝากเขื่อนเข้าไปอีก
มันทะลุออกไสแต่น่ะ
อันนั้นไปทะลุฮอดไปสุขไพบูลย์ ไปซับลังกาก็ได้ อันถ้าเฮาออกขวาไปนี่ก็สิไปทางหัวทำนบ แต่ว่ามื้อนี้ฝนมันตก มันคือสิเข้าไปยากครับผม เพราะว่ามันเป็นทางแบบนี้
รถติด รถติด บ่ไหว
แม่นครับ
เออ
ครับ
เออ ว่างๆ ยังสิไปเบิ่งไปแซนข้าวโพด
ครับ
บ่ทันได้แก่ตะ
ก็สิได้หักหว่างปลายเดือนนี่แหละพ่อ
ปลายเดือนนี่เนาะ
ปลายเดือนก็เริ่มหัก เริ่มทำแผนหักแล้วครับ
นั่น นั่น เห็นว่าพี่น้อง เป็นตัวอย่างที่ดีแหละ การทำข้าวโพดก็มี
ครับ
ปลูกอ้อย อันนี้พันธุ์หยังก็อ้อยนี่
อันนี้เป็นขอนแก่น 3 ครับ
จันทร์ 3
แม่นครับ
โอ้ น้ำหวานดี
ครับผม ขอนแก่น 3 มันสิได้ มันค่อนข้างจะทนแล้งแหน่จักหน่อย แล้วก็ลำแข็งดี หลักๆ บ้านเฮาสิมักเล่นขอนแก่น 3 กันตอนนี้
มันทนต่อเชื้อโรค
มันทนแล้งพ่อ
ทนแล้ง ทนต่อเชื้อโรค
แล้วก็น้ำหนักดี น้ำหนักดีครับ น้ำหนักดี แล้วก็ความหวานก็พอใช้ได้
โอ้ อ้อยปีนี้ราคาดีอยู่เด้
อ้อยเพิ่นนี่ดีอยู่พ่อ ตกตันละ 1,400 1,500 อยู่เด้ รวม CCS รวมหยังแล้วนะครับ ครับผม
อ้อยเฮาไปไส โอ้ย โรงงานคอนบุรีเนาะแม่น
แม่นครับคอนบุรีครับ
คอนบุรี
ครับ
บ่ไกล
ครับ
ครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเห็นบรรยากาศของเพิ่นน่ะ พู้น ไปทางเพิ่นก็อ่างเก็บน้ำห้วยยาง เป็นเขื่อนอ่างห้วยยาง งวดหน้าจั่งสิพามาเบิ่งข้าวโพดเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์เด้อ นี่คือสวนน้าเตี้ยดอนนาลางนะครับ ขอบคุณน้าเตี้ยมากเลย เดี๋ยวหาความนี่นะครับ ครับ ครับ ครับ